เปิดละครใหม่ช่องวัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ถึงคิวช่องวันแล้วนะคะ ที่จะมาเปิดละครใหม่ที่จะได้ดูกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้จะมีทั้งหมด สิบหก เรื่องนะคะ ขออนุญาตรวบรวมเฉพาะผลงานละครที่จะออนทางทีวีก่อนนะ ส่วนโปรเจกต์ซีรีส์ที่จะออนทางแอป วันดี รอช่องเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนกุมภาพันธ์ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตพูดคุยกันใหม่ คลิปนี้ขออนุญาตรวบรวมเฉพาะผลงานละครก่อนนะคะทุกคน รวบรวมมาให้ทั้งละครช่วงเย็นแล้วก็ช่วงหลังข่าวภาคค่ำอัปเดตล่าสุดณวันที่ลงคลิปนะ เริ่มกันที่ละครช่วงเย็นที่เรียกเรตติ้งให้กับทางช่องได้เป็นอย่างดี ดั่งธรณี นำโดยคู่จิ้นสุดฮอต ไผ่พงศธร ต่ายอรทัย และพระเอกมากฝีมือ นิววงศกร นอกจากนี้ยังมีนักแสดงรุ่นเล็ก นำโดยเบลนิพาดา เตียวหุยเพชรปัชญา ฟิล์มฉัตรดาว และทีมคุณากร ภูลังกา นำแสดงโดยเพชรโบราณิน ประกบคู่ผิงผิงนิชา ลิเกหมอลำ นำโดยคู่พระนาง เต๋าเศรษฐพงษ์ เสียงเสียงพรสวง เสริมทัพด้วยนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือ มอสปฏิภาณ นุกสุทธิดา ฝนธนสุนทร อู่นวพล แบงค์สอนราม แป้งสลันฉัตร และอีกหลายคน นักตบบ้านโคกปัง นำโดย แท่งศักดิ์สิทธิ์ หนูเล็กชิตินัน ก้องวิทยา จีจี้ณัฐกุล และน้องอินเตอร์ คู่พระคู่นาง นำโดย ตรงตรงกิษกร ปลายฟ้าพัชพร น้ำและพีพัฒน์ และโมอามินา มนลักแม่กอง นำโดย แพรวเชอมวี กันนภัทร รักคุณเท่าช้าง นำโดย เพิร์ลสัจกร เบสลักวณี นางฟ้ากรรมกร นำโดย ทอยปฐมพงษ์ เบสลักวณี ทองประกายแสด นำโดยใบเฟิร์นพิมชนก ก้องสหรัฐ เต๋าสมชาย สนยุค เจเจตพิพัฒน์ ก้าวจิรายุ ตูมตามยุทธนา อาร์ตพสุด เอียงสิทธา และโอ๊ตปราโมทย์ สงครามสมรส นำโดย แอปทักษอร ตีพลพัฒน์ ชาคิดแย้มนาม และไมายลภัสลัน วิมานสีทอง นำโดยพระเอกฟิล์มธนภัทร และสามนางเอก เจี๊ยบพิจิตตา เดียนาฟีโป และนาน่าสวัญญา เกมรักปาฏิหาริย์นำโดยฟิล์มธนภัทร มินพีชยา เพลงขวัญณัตยา นาน่าสวรรยา ท็อปจรน และเจเจตพิพัฒน์ บนพระจันทร์มีกระต่าย นำโดย ไบร์ทนรภัทร ก้าวสุภัสรา บีน้ำทิพย์ พลอยชลวิทย์ และเจี๊ยบโสภิตนภา กลิ่นมาลี นำโดย โตโน่ภาคิน ลิชชีอรเนตร และตรงตรงกิษกร เหมันตะวันลอน นำโดย แจมรัชตะ วิววรรณรส น้ำละพีพัฒน์ และแนทอนิพร มาปิดท้ายกันที่รักสลับลาย นำโดยปุ๊กลุก มิวสุภสิทธิ์ และแบงค์อาทิตย์ และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบหก ละครใหม่ของทางช่องวัน ที่จะได้ดูกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณรอดูผลงานชิ้นไหนกันอยู่ก็อย่าลืม พิมพ์มาบอกกันด้วยนะ ขอย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าที่รวบรวมมาในคลิปนี้ เฉพาะผลงานละครเท่านั้นนะ ไม่รวมโปรเจกต์ซีรีส์ทางแอป วันดี นะ ซึ่งเราก็หาข้อมูลและรวบรวมมาให้ได้ครบถ้วนแล้วนะคะทุกคน ณ วันที่ลงคลิปนี้นะ ถ้าเกิดหลังจากนี้จะมีมาเพิ่มก็ค่อยมาอัปเดตกันอีกที ส่วนละครเรื่องเจ้าสาวในสายลม เรื่องนี้เราเชื่อว่าต้องมีคนถามหาแน่นอน ผลงานชิ้นนี้น่าจะมีการชะลอโปรเจกต์นี้ไปก่อนนะคะทุกคน พอถึงเวลาที่จะทำจริงๆเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงนำก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับละครใหม่ช่องวันที่ได้ดูกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย